สบายดีพี่น้องวันสุขุสุขคนนะสบายดียามเที่ยงพี่น้องเอ้ยเที่ยงบ่หรือบ่ายแล้วบุเที่ยงอะไรเนาะตอนนี้ก็อยู่บ้านน้ำโมงพี่น้องเอ้ยเข้ามาบ้านเข้ามาบ้านน้ำโมงนั่นแหละกำลังสิไปสิไปไส
มาเฮือน
สิเมื่อเฮือน
สิมาเอาหมากพร้าวหมากลำไยมากิน
อ่าส่วนลูกชาย
หมักลำไยก็มีจ้ะ
ส่วนลูกชายน่ะบ่ได้อยู่ใส่ละวันขึ้นมาอยู่แจ้ค่ะเถอะ
สบายดีป่าลุง
ลูกชายน่ะอยู่น้ำอาเพิ่นสิรับเอาใหายว่าซั่นให้ไปเอาหมากลำไยมากินว่าซั่น <laughs> จักสิได้หรือบ่เลยมีหรือบ่หรือใดๆบุบ่แม่นเบิดแล้วบ่จักเนาะ
อืม
สบายดีแน่มาเฮ็ดหน้าเหี่ยวใส่ค่ะ
สบายดีพี่น้อง
เหี่ยว
โคตรเฒ่าให้มันกันแน่แล้วหน้าเหี่ยวอย่างน้อยเลย
ไปพี่น้องจักว่าเบิดแล้วบ่จักหรือใดๆยากพี่ช่างมากก็เจอแล้ว <laughs>
เอาเลยไปไหนมานอน
อะไรมาฮอดพี่แล้วบัดนี้
เอามากินข้าวสบายดีพี่น้อง
โอ้
มาใส่บอกกันหน่อยน้ำแดง
เพิ่นว่ามาก
เอาด้วยไก่นี่นะ
สบายดีปลาลุงไหมล่ะ
อืมไก่ติ๊กบ่เนี่ยนะ
ยังไง ของหนักบ่นี่
อืมกินโลดสมกินโลด
โอ้ มาจะเป็นหิวมาที่ไหน
มักหนัดนะจ๊ะในต้นนะนี่
มักลำไย
เออมักลำไยน่ะมันมีสิบอกบริไปสองว่ามีบ่อามสุกแล้ว
แจ๊กแล้ว คือว่าหมากมักใหญ่นี่ว่าซั่น
บริไปสองแค่เถื่อนะมีแต่ข้าวอีแม่ก็มัน
น่ะ คันมันบ่เบิดบ่
ไปเบิ้งเลยเลิกกินแม่มักหนัดนะกินโลด
คนท้องอยากกินเอาไป
อืม
<laughs> คันมันสิมี <laughs>
สรุปคนท้องอยากก็บ่เลย
คนบ่ท้องก็อยากคือกัน <laughs> โอ้ยมาเบิ่งเฮือนเพิ่น
เข้ามาซื่อๆ
ฮะ
บ่ได้เข้ามา
อ้าวคือบ่มานำ
อยู่น้ำอาเพิ่นเขาเด้มะพร้าวกะ
แล้วว่าบ่พามันเข้ามานำ
บ่ได้เข้ามาเขาเด้บักลำไยน่ะร่อน
ยังวะ
ขี้ไก่สิอิหยังวะสภาพเพื่อนสภาพเพื่อนอยู่เพิ่นจะขี้ไก่ขี้เป็ดบ่จักหรืออิหยัง
นิ้วบ่
งิ้วเออขึ้นเบิ่งว่าร่อน
ว่ากี่ฝุ่นเป็นโลสองโลผมจักนี่
สิเป็นจั่งใด
โล
อันเด้
ไปขึ้นไปละร่อน
จักกี่ฝุ่น
สังเกตเบิ่งฝุ่นเป็นหอยตีนแล้วบ่จักหอยตีนหอยเท้าโอ้เนี่ยพี่
ฮ้อนแห้งเลย
อืมสะบัดหอนเถอะเนาะสิแหละมุงสังกะสีมันหอน
ดู ดูขี้
เบิ่งเอานกนกมานอนแล้วคนมานอนนกนอนเองพุ่นนะ
ขี้นกวะเนี่ย
โอ้
ขี้นก
โอ้ไปตามมาเยื่องอะเนาะยังกลางคืนเนาะ ตามมาเยื่องได้แบบนี้
บ่ร้อนวางยังเอาอย่างเดียวเลย
ว่ามันมันควงนี่ได้นกมาหยดนี่นี่นี่ ดูดิบอนนอนเพิ่น ที่ฉากลงมาอยู่เต็มเลย
อืม นอนน่ะ นี่คือสีรูปๆลงนอนนี่เนาะบ่ได้เลย จริงเฮือนก็ยังอันนั้นอยู่ ถ้าคนอยู่มันก็สิสะอาดสะอ้าง
มันต่ำ
ฮะ
มันต่ำลงทางนี้เพราะ
เออก็ว่ามันต่ำลงทางนี้ ไม่มันอยากดอกบ่จ๊ะคนสะอาดหลาย
งามบ่พี่น้องแต่ว่าฮ้อนฮ้อนไปหน่อย ตั้งแต่สีมันต่ำ
มันต่ำ มันต่ำแล้ว ถ้านั่นก็อยู่ก็โอเคได้ทำนี่นะครอบครัวหนึ่ง
กระติกน้ำอีก
ในตำนาน มีน้ำกับจอกอีก
เริ่มจะ มีนอดไข่ยุ่งบ่จัก
พระไว้บ่มีคนอยู่เนาะ หมักหญ้าก็หลาย เบิ่งเฮือนเครือเครือจนขึ้นเอ้ยห้องน้ำนะ จนมีเครือขึ้นผู้ เอ้า เครือหญ้าหรอเครือไม้หรอวะนะ บ่มีคนอยู่หลาย หญ้าจนว่าเพชรอันนั้นขึ้นเลย มันหักบ่ดกเนาะ
เบิ่งแงมออกดู
เดี๋ยวพี่น้อง หมากลำไย โอ้ย เต็มไปเลยเนาะสูง นี่นี่งานี่แล้วกัน นี่พี่เอานี่นี่ เอาบนโลด มันพอกินพอแห้ง
กินบ่
เพิ่งว่ะ ป้าหมดสบายตายหาม
น่าก็มันหนุ่มว่า
ป้าที่เบิ่งดู
ตายน้ำลังเจ้าฮะ
ล้างใช่ปะ อือฮึ อือฮึ
ว่าทางนี้อืม
อือฮึ อันนี้มาแม่นะโลดใหม่มาแม่นะโลดนี่มาใหญ่
ในใจ
นี่นี่ มาใหญ่
ห้างหมดเนาะ <laughs> อืม ตายอยู่น้ำพื้นจ้ะผู้ ห้างมันได้หาเห็นบ่ปลาลุง
ยังงานมันมาแม่นี่ หยุดก่อนเด้อ
ไปร่วมกันเลยนะนี่ เม่นเอียงตายเหน่าวะ
ยังแต่หนังก็ถึงยังมันเน่า
<laughs> เบิ่งหาหลานชายขึ้นสิขึ้นได้อยู่บ่หมากพร้าวฟหมากพร้าวน้ำหอมเพิ่นว่าหรือหมากพร้าวไฟของเงินเฒ่าพ่อเพิ่นปลูกไว้ขึ้นได้อยู่บ่
ได้แล้วกันจ้า
เออกูสิจ้างมาขึ้นไป
นี่นี่ก็เป็นลาย
ตัวนี้ตัวนี้สิแซ่บกว่าบ่ยังเนาะ
ตัวไหน
ตัวนี้นะแซ่บนี่
นี่
แซ่บแล้ว
อืม
เอาลงมาชิมหน่อยนะ <laughs>
ขึ้นกินได้เลยมันสูงขึ้นเลยตะกี้ยังยังหน่อย
นี่อันนี้แก่เลยนี่พอได้กินนี่นี่
เออหั่นแหละแซงหนึ่ง
นี่แซ่บนี่ก็แพงพอได้กินอันนี้มันบ่อยากแซ่บ
ลูกชายเจสายแดกลูกชายกอกเพิ่น
ขึ้นได้อยู่บ่เนาะ เขาอยากขึ้นบ่ได้เลย
มันจะใหญ่
เออยังหนุ่มยังน้อยอยู่ยังหันยังแห้งอยู่เฮ้ยแข้งขายังดียังแข็งอยู่ตัวก็ดึงลงมาเบิดเลยแหละพวกอันนี้ยงยับเหนียงมันน้ำจัง
มันสูงขึ้นกว่าเก่า
อันใดนี่จะทำมากายนี่คือสบายเลย
สงสัยมันขึ้นประจำเนาะ
ฮะ
ใช่มันขึ้นประจำแล้วมันหูมันสูงกว่าเก่าฮะ
บ่ได้ขึ้นแต่เฮิงเหรอ
ว้ายมันจะได้ผ้าอยู่แล้วคุณ
บ่เป็นตาได้ดอกว่าเลยมีว่าหมูแดงว่ะ
มือคันมันคันมีหมดแดงนะมาข้าวที่เรือลายกับบันนี้เลยเนาะ
แท่งทั้งกอกเลยนะบริกินเลยนะ
เอออย่างนี้แหละที่จะแซงเนี่ย
หมองมันขึ้นนะมันอ่อนแน่แท็ก
อืม ฮะ
ตัวทางขึ้นมันอ่อนผิดแท่งทั้งกอก
เป็นยังสิเบียนไปอยู่
ว่าบ้านกับป้อมหลาย
มันก็กระป้อมเลยกระโบมันกระป้อมมันก็ขึ้นบ่ได้แล้วมึงนะ
เออเบิ่งคือขึ้นง่ายแต่ว่า
หมดแล้ว
เออ
มืออาชีพการมันเมิน
เอาตัวไหน
มาแล้วนี่
นี่
เออ
ผ้าเอาไปเจ็ดสิบพันเขาลง
ว้าย
อ่าเอาเข้าไปแบบนี้
ออเดอร์เจ็ดสิบพันลงมัน
อืมอืมอืมพารถ
ผ้ากับเขา
พบผู้บ่าวเลยล่มซะบ่หรือว่าเขียนใส่ซื่อๆหึเป็นหยัง
พันอะไรได้ทำอะไรเงา
เป็นหยังเป็นผีอืมเกิดมันคือนาแท้วะ
ยิบลงที่เป็นหน่วยให้กว่าไปได้
<coughs> ว้ายพันแซงบ่ได้แท้
อืมบ่ได้
แล้วขึ้นบ่ ข้าวโตเนาะ เออพวกนึงเก็บเด้อ
แต่ในแท่งรูปนั่น อืมแท่งน่ะพอดีกินผัก กับต้นนี้นี่แหละสองสามหน่วย
เอาใหญ่ เอาลูกเกี่ยวก่อนเอาแต่ขึ้น
อ๋อ
ไปหมุนลงโอ้ยมันก็บ่ได้จักเทื่อเลยเฮ้ย เออ
ที่บอกขาที่เชื่อนะ
ผ้าบ่มีคมอะ พิลึกอีหลีเฮือนก็ดูเป็นเฮือนนกพี่น้องเอ้ย นกมาขี้ใส่ และคนบ่อยู่แล้วมันหักเป็นแนวนี้ หลานสาวไปหน้านี่ยันเอาผัวอยู่นี่ บ่ แม่นมีผู้บ่าวแล้วบ่นี่
บ่
ฮะ
เอาเลยเลยเลย
เอาคือลงทางนี้แท้
เจอแล้วมันไหลเลยนี่ จากลังกะซีลังกะซีนั่นแล้ว
เอาแล้ว
ลำบากทีนี้
เกือบงานเข้าอีเลย
ตัวนี้มันติดระเบิดไหลลง
จ้างมันบัตรเติมเงินบัตรหนึ่งเก้าละวะเนาะ จ้างขึ้นนี่ เนาะทิน บัตรเติมเงินบัตรหนึ่งเก้าเลยเนาะ
สิบเอ็ดพัน
สิบเอ็ดพันพุ่นน่ะ แพงแท้ <coughs> สองสี่หก แปดสี่สิบสองสิบสี่สิบห้าหน่วย แลกผ้าสิบห้ามาก ซ้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ยบ่ได้เอามาหลายดอกมันยังบ่แก่ เนาะ ตอนนี้ก็กินนำมาแบ่งกันกินอยู่นี่แหละ เห็นบ่ โอเคพี่น้อง จบคลิปไปซ้ำนี่แหละเนาะ
นี่ผมจักว่ามึงจะเผาอ่อน
ขอบคุณขอบคุณที่เขาเบิ่งมาชมเด้อเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เก่า ให้หลานชายขึ้นให้แหละลูกอีเจใส่แดก เนาะ น้องดีแท็ก
น้องดีแท็ก
ไปแล้วสำบายดีสำบายดี